เอาเมล้าน้อยปพอดเห็ดเฮ็ดทุกคนเห็ดปวกเห็ดตาบเนาะปัดโถดโถดโ,โ,โคตรมานเลยมื้อนี้มาหน้าได้ได้เห็ดเนี่ยมาหน้ากับน้องสาวลาพอเห็ดมื้อนี้นะคักๆแบบนี้ฝนตกซื่อเนาะกำลังเงินเลย แกงแซ่บแซ่บโรดมือแรงนะมืะนี่น้องสาวลาพอเฮ็ดมือนี่ๆๆๆเป็นแต่แซ่บอิลีจ้านี่ยัวยัวจ้าเอาเลย น้องสาวว้ไวว้เห็นอีแล้วน้องสาวตาดีดีเลยเห็นสองบอละดาย,ยังมีเห็นจากบอก <c oughs> ว้าวหวา,านอีลีน้องสาวลาหาเห็ดน,นี่นี่ทั้งงามทั้งหาเห็ดเก่งนี่วันนี้จุ๊งงามวันนี้นะน้องสาวลาหาเห็ดหมานเลทุกคนนี่งามงามนี่ นี่นี่นี่เห็นนี่เอาเนี้ยเอานามเอาก้อนนามได้ฮะน,น่ะดอกใหญ่ได้เห็นชุดนี้นะทุกคนชุดนี้อดดอกใหญ่ดอกยื่นแต่แซบเท่าไหือเฉดยอดตาดีอีลีอีลานี่อีลาคําแพงนี่นะมันต้องเห็นหลายๆแล้เมื่อนี้นะ ดามียอมดาละหาเธอเห็นไ้้ไหวายยังอยู่ได้หันนะ่ะนังสาลาหาเฮ็ดเธอกินมือนี้มาเวลาจับจับมา ว้ายสวยจังจิ้มเอาเล็กๆแน่ฮะมันง่ายอยู่เด็กเห็นบว่ายังเลือไบหลายๆนี่ได้เอาเสีมมาคุดเอาเนาะคือขาานะ้อาวหานี่นี่เอาจุ่มนี่เธอแน่เอาเอาจุ่มนั้นเธอแน,น,น่งามๆนะเอาเล็กๆเ,เอาเล็กๆหน้าเวนานะเอาหนาอวายว้ายว้ายสว,วยงามมากทุกคน ว,ว,ว,ว่าว้ายว่ายว่ะฝนกระตกตอนนี้นะทุกคนหาเห็ุฝนตกพร้อมยังมีอย,อยู่นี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 ่ยังบนนี้เอานำก๊อปนี่วนี่ดอกนี่งามเลย ก็แกงแล้วเนาะเยอเลไปเยอะข้าวเยอะแล้ว นี่จ้าทุกคนนี่ได้หลายแล้วเพื่อจะพอแก่งเลยได้นี่พอแก่งน้อยละพอได้แก่งเนาะนี่ก็งามอยู่เด้มันมีโมงามแล้วก็มโมขี้ลายจะรูปแล้วมื้อนี้กะไปฮะไปหน้าเฮาก็ได้เฮ็ด พอแกงต้องยกความดีความงามเพื่อน้องสาวลาเนาะความตาลักตาแหลมมือนี้นะ่ะได้เฮ็ดเมื่อแกงแลงเซยอ,อาดามีเพื่อนเห็นหน้าด่าดาอกอายมีได้จักโดกด่านะ่ะไปหาเห็ดกับน้องสาวลานะ่ะน้องสาวลาได้ผู้เดียวแล้วนี่นะ่ะด่านะ่ะมีเห็ดจักโดกอีลี่มือนี้นะ่ะย่างจนเมยมีเห็นเห็ด จักหาเนี้ยเลยจังเห็นป้าน้องสารลาน่ะได้จนพ่อแก่งทุกคนน้องสาวลาดา่เก่งขนาดหาเห็ดได้กินเสยย่อมใจดาหาเฮ็ดมีได้จักโดกมีเพื่อเห็นหน้าและคลิปนี้นะ่ะ่อ,เอยเยาวาเลยกระยาอายเขาไปหาเห็ดมีได้จักโดกนี่น่ะปัดน้องผัดไรพ่อแกง เขามาเนี้ยมาหน้าแยมแรงกันเลยโลเก,เก็บเฮ็ดเมื่อแกงแรงเนาะก็ได้ซัมนี้พอแกงเสยเนาะน้องซาลาดาเป็นผู้หาดานะหามีเห็นเนาะหน้าเฮากะห้ามีิมากนี่น้ำเสกกะไล่ไหลเนี่ยฝนกะตกคู่มือน้ำเสกกะไหลเนาะมาเฮ็ดได้เสย มาหน้าหาเฮ็ดได้เซยเนาะนี่เมื็อแ,แกงแ่บๆมาเดอ้อทุกคนกินแกงเฮ็ดน้ำด่าเดอ้ออืมน้องซาลากำลังคูดตีนเฮ็ดเมลงเขาก็แกงป้าป่าแลนน่ะตัวซัมฟามือนี่ป่าตัวนั้นน่ะเดี๋ยวดาล้างเฮ็ดเมื็อแกงแลงก่อนเดอ้อผู้เลยเยอะกะนำมาเดอ้อเมลรงเดอ้ออ่าอยูแจวัดเดอ้อ